สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมราคาพร้อมสเปครถใหม่จากทางค่าย BYD ทั้งหมดเนี่ยสามรุ่นนะครับที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ มีราคาณปัจจุบันแล้วก็สเปคอะไรบ้างนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมทุกท่านในการซื้อรถไฟฟ้าสักหนึ่งคัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งกันนะครับสำหรับตัวพี่ใหญ่ที่เข้ามาก่อนเปิดตัวในประเทศไทยนะครับสำหรับ BYD ATTO ทรี นะครับมีมาด้วยกันสองรุ่นย่อยนะครับณปัจจุบันก็คือ Standard Range นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและรุ่นที่สองนะครับรุ่น Extended นะครับ Range ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทางด้านสเปคนะครับรุ่น Standard Range เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับหนึ่งตัวนะครับให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า มีแรงบิดประมาณ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่นะครับเป็นของ BYD โดยเฉพาะนั่นก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับขนาด ห้าสิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ ในส่วนของระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับใช้มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับส่วนระยะทางการวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับรุ่น Extended Range นะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบจ่ายกระแสไฟ วี สอง แอล นะครับ ซึ่งให้กำลังไฟตอนชาร์จเนี่ย สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับจ่ายพลังงานจากรถเนี่ยสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอื่นๆเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ระยะทางวิ่งสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับสำหรับมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง อัตราเร่งสูงสุด จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที สำหรับรุ่นที่สองนะครับจากทางค่าย BYD ที่เปิดตัวในประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้นนะครับ BYD Dolphin นะครับหรือเจ้าโลมาน้อยนี่เองนะครับ มีมาด้วยกันสองรุ่นย่อยนะครับนั่นก็คือรุ่น Standard Range นะครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่นที่สองนะครับ Extended Range นะครับอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับณปัจจุบันนะครับ ทางด้านขุมพลังและระบบขับเคลื่อนนะครับ รุ่น Standard Range เนี่ยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหนึ่งตัวนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่นะครับเป็น BYD แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเหมือนกันนะครับ ขนาด สี่ ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ซึ่งตัวเลขเคลมจากโรงงานเนี่ยอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบสองจุดสาม วินาที top speed สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยสิบ จะใช้มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ทางด้านการชาร์จไฟนะครับ จะใช้กระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดเนี่ย หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ใช้เวลา ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภายใน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ แต่ในส่วนของชาร์จกระแสตรงหรือว่า ดี ซี Fast Charging นะครับ รองรับสูงสุดเนี่ย หกสิบ กิโลวัตต์ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภายในแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับรุ่น Extended Range นะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวเหมือนกันนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ BYD แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ฮาว ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ตัวเลขเคลมจากโรงงานเนี่ย อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ภายใน เจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับ top speed สูงสุดเนี่ย ความเร็วได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิ่งระยะทางได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ใช้มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ การชาร์จไฟฟ้านะครับ จะชาร์จกระแส เอ ซี เนี่ยรองรับสูงสุดนะครับ หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลา ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยภายใน เก้า ชั่วโมงนะครับ หรือว่า หนึ่ง คืนนั่นเอง กระแสตรง ดี ซี Fast Charging นะครับ รองรับกระแสสูงที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลาภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ และตัวที่สามนะครับที่ทาง BYD นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือรุ่น BYD Seal นะครับ อันนี้มีมากหน่อยนะครับ มีมาถึง สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็คือ Dynamic ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รุ่น Premium ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance นะครับ เป็นรุ่นสูงสุดเลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทางด้านขุมพลังขับเคลื่อนของ BYD Seal นะครับ ในรุ่น Dynamic เนี่ย จะให้มอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีนะครับ วิ่งได้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ความเร็วสูงสุดหรือ top speed ที่ทำได้เนี่ยสูงมากๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ การชาร์จไฟนะครับ รองรับการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี เนี่ยสูงสุดได้ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ รองรับการชาร์จกระแสตรงนะครับ ดี ซี Fast Charging นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์นะครับ ระบบการชาร์จไฟฟ้าจากตัวรถเนี่ยที่ออกสู่ภายนอกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวนะครับ เพื่อไปต่อใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายนอกนะครับ รุ่นที่สองนะครับ นั่นก็คือรุ่นพรีเมียมนะครับ จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวนะครับ พละกำลังสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สามร้อยสิบ สิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ย ต่อชั่วโมงใช้ เก้า วินาทีนะครับ วิ่งได้ระยะทางสูงสุด อันนี้มากสุดเลยนะครับ สำหรับรุ่นพรีเมียมของ BYD Seal ระยะทางที่ทำได้สูงถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ถือว่าสูงที่สุดในทั้ง สาม รุ่นนะครับที่ BYD เนี่ยส่งเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ความเร็วสูงสุดหรือ top speed ที่ทำได้เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การชาร์จไฟนะครับ รองรับการชาร์จกระแสสลับเนี่ย เอ ซี ได้ เจ็ด กิโลวัตต์ สำหรับการชาร์จกระแสตรงนะครับ หรือว่า ดี ซี Fast Charging นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ ระบบการจ่ายไฟฟ้าจากตัวรถออกสู่ภายนอกเนี่ย จะให้กำลังอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ ในรุ่นสุดท้ายนะครับ หรือรุ่นที่สามเนี่ย ในรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance นะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือมอเตอร์หน้าแล้วก็มอเตอร์หลังนะครับ ในส่วนของมอเตอร์หน้าเนี่ยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์หลังนะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร และถ้าเรารวมพละกำลังทั้งหมดทั้งสองมอเตอร์รวมเข้าด้วยกันเนี่ย เราจะได้พละกำลังมากถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ได้แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยจะใช้เวลา แปด วินาทีเท่านั้นนะครับ วิ่งได้ระยะทางสูงสุดเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ความเร็วสูงสุดหรือ top speed ที่ทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟรอระบบ เอ ซี สูงสุดนะครับที่ เจ็ด กิโลวัตต์ ส่วนกระแสตรงนะครับหรือว่า ดี ซี Fast Charging นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ระบบจ่ายไฟจากตัวรถออกสู่ภายนอกนะครับอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทางสเปค และก็ราคาทั้งหมดของ BYD ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ โดยตัวที่ทำระยะทางได้ดีที่สุดในทั้ง สาม รุ่นที่กล่าวมานะครับ นั่นก็คือ BYD Seal ในรุ่น Premium นะครับ ที่ใช้มอเตอร์ขับหลัง หนึ่ง ตัวเนี่ยวิ่งได้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ เหตุผลที่วิ่งได้มากสุดเหนือกว่าเจ้าตัว เอ ดับเบิลยู ดี หรือว่าตัวท็อปของ BYD Seal นะครับ ก็เพราะว่า BYD ในตัว เอ ดับเบิลยู ดี มีการใช้มอเตอร์ สอง ตัวนะครับทำให้วิ่งได้ระยะทางเนี่ยได้น้อยกว่าเนื่องจากมอเตอร์มากกว่าก็กินไฟมากกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าได้พละกำลังมากกว่านะครับสำหรับท่านที่ต้องการขับขึ้นภูเขาเนินเขานะครับ หรือว่าเนินสูงๆชันๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับ แต่ถ้าขับหนีในเมืองขับขี่ไปเที่ยวนะครับ ตัวที่คุ้มที่สุดนะครับก็คือตัว BYD Seal Premium นะครับ วิ่งได้ถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าตัวประหยัดนะครับ ก็อาจจะต้องลงไปมองตัวที่เจ้าโลมาน้อยนะครับ นั่นก็คือเจ้า BYD Dolphin นั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่า Atto ทรียังน่าใช้อยู่ไหม ณ ปัจจุบันก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ ว่าเพราะเพราะเป็นรถในสไตล์ เอส ยู วี นั่นเองนะครับ ส่วนในวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Car Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ นี่คือข้อมูลสรุปทั้งหมดของ BYD หรือรถไฟฟ้า อี วี ที่มาที่มีทั้ง สาม รุ่นย่อยที่จำหน่ายอยู่ ณ เวลาปัจจุบันและอัปเดตล่าสุดนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ